บัดนี้วันที่ 5 เดือน 5 ปี 68 เป็นวันที่ 5 ที่ข้าพเจ้านางสาวสราพร ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ และบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่ 1 บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่ 2 บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ arahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. บทที่ 3 บทชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่ 4 บทสวดปุชชนภาณมคาถา นมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 บทที่ 5 บทสวดไตรสรณคมน์คาถา Buddhaṃ saraṇaṃ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่ 6 บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi บทที่ 7 บทสวดติระณตปณามคาถา Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtasusīladiṭṭhiṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasappavattaṃ, asmiṃ ตะยัมหิปิ ตะเถวะ ยถา ติฏฐันเต เอกัง วินา สติสเร สมะสัมภเวนะ โลเก กจจิ จะ จิเรน จะปาตุภูตัง กัมมนียานุยยัง อติพุทธภาสัง วิญญูหิ ปัณฑิตะชะเนหิ วิชะยะปูปัง อัมโลกัมหิ เกหิจิ กะถัจจุปะละภะพิยัง เกสัญจิ สุจิวิธิตัง คุณายะตายะ นาเมหิ เยวะ ชนะตายะ วิสุสสัมปิ สมุตตปสันตัง สมะนะสิ สุทะปะสาสะทะนัง ปุญญาฐานิกานะมะสมุตตมะ ปุญญะภูมัง ทุกขาปมุจจะนะมุขะวสนัง คตานัง ปูชาระเหสุปรมะนัง อภิปูชเนยัง นิพพานะสัจฉิกิริยายุนิสปัสสยัตขัง สัมมากิเลมะมะโส ปนะสุทธิยาจะ สาธุอัฏฐปุเส ปะ เสนิวยัง ปาเนหิจาปิรัตนัง อเมเสเมวะ ตัสสิมาหิตัง ติรัตนัง สรณังคตัมหะ รัตตินทิวัง ชะเนสุ นะมัสสมานา ปูเชมะจาปิ สัตตัง สุปะสันติรจิตา สัทธานุปาริจริยา สทาระตาจะ ปุญเญนะสัทธาสุกะเสนะ สุขีภะเวมุ เตเชนะสัจจะจะทาปิสุวัตถิโหตุ โยเจถะธัมมะวิธินะยัมหิสมานิโยโหตุ โลกุตตราภิสมโย นิยโตสุโภทมัง ตัสโสปนิสยะ จายายะ อยัมปิโหตุ วัตถุตเย ปริจิตโต สุสาปสะกะโร บทที่ 8 นมัสการสิทธิคาถา โย จักขุมา โลมหาลา กัปปสโส นามัง วะ พุทโธ สุขโต วิมุตโต มารัสสะ ปาสา วินะโม จยันโต ปาเปสิเขมัง ชนะตัง วินะยัง พุทธัง วัตระตัง ศิรสา นะมามิ โลกัสสะ นาทัจจะ วินายกะจะ ตันเตชะสา เตชยสิทธิโหตุ สัพพะตรายา วินัสสะเมนตุ ธัมโม ชโย วิโย ตัสสะ สตุ ตัสเสสิโลกัสสะ วิมุตตะขัง นิยานิโก ธัมมรัสสลา ธารี ส สาตาวโห สันติกโร สุจิณโณ ธัมมัง วรันตัง ศิรสา นะมามิ โมหัปปะทาลัง อุปสันตทาหัง ตันเตชะสา เตชยสิทโหตุ สัพพันตรายา จะวินาสเมนตุ สัทธัมมนเสนา สุขตานุโยโค โลกัสสะปาปูกิเลสเตตา สันโตสยัง สันติวิโยโกหิโกจะ สวากขาตะธัมมัง วิธิตัง กะโรติ สังฆัง วรันตัง ศิรสา นะมามิ พุทธานุพุทธัง สมาสีละทิฏฐิง ตันเตชะสา เตชยสิทโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่ 9 นะโมอัฏฐกถา นะโมอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะ สวากขาตัสสะเตวะนิ เรนิทะ นะโมมหาสังฆัสสะปิ วิสุทธาสีละนิธิโน นะโมโอ มาตายารัฏฐะจะ รัตนะตยสะสาธุกัง นะโมโอมังคติสะ ตัสสะนุสุโตสปิ นะโมกาลสะนุภาเวนะวิหาคันฉันตุอุปวัฏฐวา นะโมกาลานุภาเวนะ สุวัตถิโหตุสัพพทานะโมกาลัสสะเตชนะ วิธิหิโหมิเตชวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุ วิหะระติ กปิลวัตถุสมิง มหามตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ สหหิตโรสัพเพหิ เทวตาเยภุเยนะ สันนิปติตาโหติ ภควันตัง สัสสะเมยะ ภิกขุสังฆัสสะ อะถะโข จตุนนัง สุทธายิกานัง เทวานัง เอตทังโหสิ อะยัง ภิกขุ ภควา สักเกสุ วิหะระติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ สหหิโรจาริหิ เทวตาเยภุเยนะ สันนิปติตาโหติ ภควันตัง สัสสะเมยะ ภิกขุสังฆัสสะ ยันนุนะมะยังปิเยนะ ภควา เตนุสุง ปยามะ อุปมิสังกัตตวา ภควันโต สันติเกมังเทวะสังสายิมิติ อะถะโขตาเทวตาสยยตินะระภะวา ปุริสงหิตังวา ภะสังปะสาระยะ ภะสาริตังวา ภะสังสมิเชยะ เอวะเมวะ สเทเสสุ เทเวสุ อรหันหิตา ภควันโต ปุระโตปะระหังสุ อะถะโขตาเทวตา ภควันตัง อภิวาเทวะ เอมันตัง อะทังสุ เอมังกันตัง ทิตาโข เอกาเทวตา ภควโต สันติเกมังคะอภสิ มหาสมโย ภวสมิง เทวกายาสมณคตา อาคัมตมหะอิมังธัมมัสสมิยัง ทักขิตาเยวะ ปะปะจิรังสังคติ อะถะโข อปะราเทวตา ภควันโต สันติเกอิมังคาถังอภสิ ตัระ ภิกขโว ภะมะหังสุ จิตตังอัตโน อุชุมะกังสุ สมาธิวะ เมตตานิคะ เทตวะ อินทรียานิ รักขันติ ปฏิปติ อะถะโข อปะราเทวตา ภควันโต สันติเกอิมังคาถังอภสิ เจตวะ ขีลังเจตวะ ปะริคัง อินทะคีลัง อุจมหะเมธา ติจหรันติ สุวิมาลา สุขุมตา สุปันตา สุสุรคติ อะถะโข อปะราเทวตา ภควันโต สันติเกอิมังคาถังอภสิ เยเกจิพุทธังทัตตเส นะเต คะมิสสติ อปายภูมิปยหามุสังเทหัง เทวกายัง ปุริสติติ อะถะโข ภควา อภิภูปมันเตติ เยภุเยนะ ภิก bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Etadahosi: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātagayhā pāmokkhā, abhinnapañcasāvīlā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesampāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā va yakkhā, bhummā kāpilavatthavā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho pasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimaṃ disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati, nāgānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ rājā, kuvero pasāsati, nāgānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, นะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตะรัง ทิสัง จัตตาโร เต มหาราชา samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho. Āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā, ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā sahatacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā devā somo yasasā saha, mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū ca devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāgū purakkhitā, suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhitā, nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā, vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā manussā mahāsamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā, athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti pahārādo namucī saha. Sete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakkhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. บทสวดที่ 11 บทสวดมังคลสุตตัง Asevanā bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca, etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā, etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā, etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni, etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu, etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā, etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca, etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, tantesaṃ มังคะละมุตตมัง บทที่ 12 บทสวดรัตนปริตร ยังกิญจิ วิตตัง อิธะ วา หุรัง วา สัคเคสุ วา ยัง รัตนัง ปณีตัง นะโน สมัง ตถาเตนะ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ขยัง วิหารัง อมตัง ปณีตัง ยถา ธนคา จักรมุนีสมาหิโต นะเต ธัมเมนะ สมัตถิ กิญจิ อิตัม ธัมเมรัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ยัมพุทธเสฏโฐ ปริวัณณเย สุจิง ธัมมทินนานันตริกัตมาหุ สมาธินา เตนะ สโม สวิชชติ อิทัมปิ ธัมเม รัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เย ปุคคะลา อัฏฐะสะตัง ปะสาทา จัตตาริ เอตานิ ยุคานิ โหติ เต ทักขิเณยยา สุนัตตะสาวะกา เอเตสุ ทินนานิ มหัปผลานิ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เย สุปะสังยุตตา มะนะสา สัพเหหะ เนกามิ คะตะมะนะสา สัมปิ เอตัมปะริตา ตัตตามะนัง วิทยัง สัทธา พุทธา มุตติง สุชมานา อิตัมปิ สังเฆ รัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ขีณัง ปุราณัง นะวัง นัตถิ สัมภวัง วิราคัสสะ สันติเก ภเวสมิง เต สุที อภิชฌา อวิรุฬหะ นิสัพพันติ วีรา ยถายัมปะทีโป อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ บทสวดที่ 13 บทสวดธรรมบทสวรรค์ ตา วะเห จิตัง เสโย ยา จะยัง อิตรา ปชา ตัสสะ โก สัจจะนิจัง สัจจะตาริโน เอวัง เทโวนะ คันธโก นะมาโน สหะ สัมมุนา จิตัง ปะจิตัง กะริยา ตถารูปัสสะ ชะนันตุ บทที่ 5 บทสวดเกสุตสูตร ภาสิตามิหัง เอเตนะ เตนะ ภะคะวันตา ชานะตา ปัสสันตา อะระหะตา สัมมาสัมพุทธเถนะ เอกะตุมเห มา อนุสาเวนะ มา ปะสามาระยะมา อิติกัลยามา อิตะสัพพะสามินะมา ตากะเหนะ เหตุมา เนนะยะเหนะ มากาปริวัตเกนะมา ทิฏฐิชานิขันติยามา อัฏฐรูปายะตายะมา สัมมโน คะหุ ลุยะถาตุเม อัฏฐวนะ ชาเนยะถา อิเมธัมมาอกุสลา อิเมธัมมาสาวัชชา อิเมธัมมาวิวิภาหิตา อิเมธัมมาสมันตา สมาทินตา หิตายะสุขายะสังวัตติ อัฏฐตุมเม อภิลาธายาถะ ยถาตุมเห อัฏฐมาวะญาณาถะ อิเมธัมมากุสลา อิเมธัมมาอวิชชา อิเมธัมมาปวิญญูปฏิสา อิเมธัมมาสมันตา สมาทินนา หิตายะสุขายะสังวัตติ อัตตนะตุมเมเหตุวะชยะ สิหายะถาติ